ครับ สวัสดีครับนะวันนี้มี mu-X มานำเสนอครับนะ เป็น isuzu mu-X ครับนะ หนึ่งจุดเก้า NAVI THE ONYX ครับนะ ตัวท็อปของเราคันสีแดงปี สองพันสิบเก้า ครับนั่นเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ งวด ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาครับนะฟรีดาวน์ได้นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำสุดของเรา สองจุดสามเก้า เรามีให้เหมือนกัน ส่วนลูกค้าอยาก fast case รับรถภายใน สอง ชั่วโมงครับ เอกสารครบนะ เดินมาหาผมเลยข้าราชการครับ มีใบรับรองเงินเดือนทำงานเกินปี มีเครดิตเกินปี พนักงานบริษัทครับ มีสลิปเงินเดือน หก เดือนครับ statement ย้อนหลัง หก เดือน มีเครดิตเกินปีทำงานเกินปีครับนะสองอาชีพนี้ครับ เอกสารครบเอามาหาผมครับที่มีนบุรีเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งสำนักงานใหญ่ครับ เพชรยนต์ด้วยที่ด้วยเนื้อที่ตัวเองนะ ผมให้ดูก่อนนี่ครับนะ รับรถภายใน สอง ชั่วโมงครับ ผมเคยทำมาแล้วเร็วสุดครึ่งชั่วโมงนะครับนะ เป็นลูกค้าโฆษณารีผมชอบมาก ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับ แมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มี MU-X มานำเสนอครับนะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า NAVI THE ONYX ครับนะตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กับป้ายทะเบียนครับ เจ็ดสองห้า ครับนะจากรถบุรีเดี๋ยวผมเปลี่ยนป้ายกรุงเทพให้นะครับไม่ต้องห่วงรถที่นี่ต้องเปลี่ยนป้ายทุกคันครับนะต้องมาเป็นของกรุงเทพนะครับนะแล้วก็ในส่วนของราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยต่ำสุดครับ สองจุดสามเก้า เรามีให้เหมือนกัน คันนี้คันสีแดงสวยๆนะครับสภาพบอกเลยว่าสภาพป้ายแดง ภายในได้มีจอกลางให้แล้วเรียบร้อยครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศเลยเหนือออกตกใต้ผมส่งหมดนะรถที่นี่คัดเกรด A ครับนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายแน่นอน เราไม่ทำอย่างนั้นครับไม่ใช่ว่าเอาเกรด B เกรด C มาโม้ว่าเป็นเกรด A นะเราไม่ทำครับทำแล้วเสียชื่อเต็นท์เราไม่ทำแน่นอนเต็นท์ของเราติดหนึ่งในสามของประเทศครับไม่ขอที่หนึ่งละขอแค่หนึ่งในสามพอนะครับนะก็สภาพแจ่มๆสวยๆแบบนี้ครับคันสีแดงเพิ่งมีเข้ามาครับนะสวยๆแบบนี้ มาครับมาต่อนะเมื่อกี้ขออภัยทีลูกค้าโทรมานะครับนะอ่าโทรมาจอง Fortuner นะครับนะตัว Black Top ตัวขับสองนะครับนะก็เรียบร้อยนะครับนะมีเจ้าของแล้วเรียบร้อยครับนะบอกเลยว่าผมขายรถคุณภาพอยู่แล้วนะครับก็ในส่วนของด้านหน้าครับนะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์กับตัว Daytime ที่เป็น Gliding สวยๆครับนะให้ดูก่อน นี่เลยครับสภาพของกระจกนะ ตัวเนื้อกระจกเขาบอกเลยว่าหินกระเด็นแทบไม่มีรถคันนี้ผม น่าจะขับเฉพาะในเมืองนะรอยหินกระเด็นแทบไม่มีครับแล้วก็สภาพของกันชนด้านหน้า สภาพแจ่มๆไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ เป็นสีดำ piano black ครับไฟตัดหมอกสภาพตัวเลนนี้สวยๆเลย แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าครับเป็นกระจัง สอง ชั้นแล้วครับลงโครเมียมสวยๆเลย ใครเป็นสาวก isuzu นะห้ามพลาดครับ แล้วก็ตัว gap ระหว่างกันชนด้านหน้า แล้วก็ตัวรถไม่มีอ้าแน่นอน ซุ้มสวยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับล้อผมชอบล้อแม็กเขานะครับนะเป็นล้อแม็กอัลลอยครับนะจากโรงงาน isuzu ของแท้จาก isuzu เลยนะครับ เป็นแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับนะ ขนาดรูน็อตครับฮะหกรู ถ้าเป็นรถ ppv เขาจะเป็น หก รูนะครับ ด้วยน้ำหนักของเขานะ แล้วก็ภายในซุ้มครับ นี่เลยนะ การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับ แล้วก็จุดเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะครับนะ ถ้าใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมานะครับ ก็สวยๆแบบนี้นะครับ สันเหลี่ยมคมๆรอยลักยิ้มไม่มีกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ส่วนนี้ครับกันศาสตร์มีมาให้ครับนะทั้ง สี่ ประตูเลย สภาพสวยๆเขียนคำว่า All New m u X ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำด้านนะ ก็สีสวย สีนี้ไม่ลอกไม่อะไรเลยนะครับกันรอยโครเมียมแล้วเรียบร้อยตรงมือจับก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะ สภาพภายในบอกเลยว่าแจ่มๆแต่ผมยังไม่ให้ดูอย่างนี้หรอกนะ เก็บไว้ไปดูรอบคันกันก่อนนะครับ ก็สวยๆแบบนี้นะครับนะ ในส่วนของห้องด้านหลังเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ครับ ตัวเบาะแถวกลางครับนะอยู่ในสภาพดีตัวเบาะไม่ขาดมีตัวเป็นเบาะทรงซิกแพคนะ ให้ดูก่อนนี่ครับนะทรงซิกแพคแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นตัวใหม่นะ ตัว new นะ บอกเลยว่าไม่มีนะ จอกลางอันนี้จอไม่ได้เสียนะ หุ้มพลาสติกนะพลาสติกของเขาเฉยๆนะเขาหุ้มไว้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับนะก็สีสวยแบบนี้เบาะแถวที่สามมีมาให้แล้วเรียบร้อยสภาพของเบาะที่สามก็สีสวยแบบนี้ครับสภาพหลังคาแอร์สามแถวแล้วเรียบร้อยครับนะมีตัวปรับเลเวลความความแรงของแอร์ให้ด้วยนะครับนะก็สีสวยแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของคาน B นี่ครับ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะเดิมๆตัวเม็ดอาร์คตัวอะไรอยู่ครบปกติครับกระดูกงูครับขออนุญาตดึงครับนะนี่เลยสีเดียวกันกับตัวรถครับนะจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับ นะแจ่มไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเพราะว่ารถพลิกคว่ำจมน้ำเล่มสูญหายเราไม่นำเข้ามาอยู่แล้วครับนำมาแล้ว เอามาขายลูกค้าลูกค้าบอกเลยว่าลูกค้ารู้นะครับนะลูกค้ารู้ลูกค้านี่เก่งนะครับนะดูรถเป็นนะครับนะก็นี่เลยสามารถไว้ใจได้ เพราะอะไร รถทุกคันต้องจัดไฟแนนซ์ได้ครับ ไฟแนนซ์เขาต้องซื้อรถจากเราก่อนแล้วไปจัดไฟแนนซ์นะครับเพราะว่าไฟแนนซ์เขาต้องตรวจสอบอีกรอบนึงก่อนนะครับก็ประมาณนี้เลยครับแล้วก็ในส่วนของคัสซี คัสซีด้านหลังครับไม่มีตัดต่อแน่นอนครับนะจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรต่างๆ อยู่ในสภาพดีล้อแม็กสีสวยแบบนี้เลยนะครับนะจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบ ตัว gap ครับนะระหว่างตัวกันชนก็สีสวยแบบนี้นะครับนี่เลยนะด้านหลังมีสเกิร์ตให้แล้วเรียบร้อยครับนะมีสีดำ piano black ปนมาให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้น แล้วก็ป้ายทะเบียนผมเปลี่ยนป้ายกรุงเทพให้แล้วก็ได้ ตัวนี้ไปเลยนะครับเจ็ดสองห้านะตัวเลนส์กล้องด้านหลังนี้สวยๆด้านหลังมีอะไรมั่งนะครับ ด้านหลังก็มีเบาะแถวที่สามครับนะก็สภาพแจ่มๆที่สวยแบบนี้ แล้วก็จอกลางที่ผมบอกเคยบอกแหละนะเวลาผมพับลงเขาจะเป็นยังไงนะครับ นี่ ก็แตกต่างจากตัว fortuner นะคู่แข่งของเขานะ คู่แข่งของเขาจะเป็นแบบพับแต่ fortuner กับตัว pajaro เนี่ยเขาจะเป็นแบบนอนเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็มีที่วางของให้นะครับนะที่ใส่ของให้ก็ถือว่าโอเค สามารถเอาไปปิกนิกเอาไปทำอะไรได้นะผมว่าโอเคนะ นี่นะสวยๆเดี๋ยวแม่แรงเขาถอดไปทำความสะอาดนะเดี๋ยวนี้เอามาใส่ให้รถทุกคันต้องมีรถทุกคันต้องมีนะครับนะอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงต้องมีให้ครับนะที่วางแก้วทั้งสองฝั่งมีมาให้แล้วเรียบร้อยในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วครับนะทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางแล้วก็ตัวสันเหลี่ยมครับนี่คมๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับนะ มาในส่วนของฝั่งขวาครับดูแสงที่ทบกับตัวรถนี่ก็คมสุดเลย ตัวซุ้มสีสวยรอยลักยิ้มแทบไม่มีครับนะหาที่ติยากนะถึงจะมีที่ติก็ติน้อยนะครับนะติน้อยต้องให้ลูกค้าเข้าใจก่อนนี่คือรถมือสองนะไม่ใช่มือหนึ่งนะแต่สภาพบอกเลยว่าป้ายแดงครับตัวขา rack ครับหน้าด้านบนขายึด rack อยู่ในสภาพดีครีบฉลามอยู่ในสภาพดีสภาพหลังคาแจ่มๆแบบนี้เลยตัวกระจกเป็นของแท้อยู่แล้วครับนะจาก isuzu ครับนะของ isuzu เขาจะไม่ติดตา isuzu มานะ เขาจะเป็นยี่ห้อนี้นะ เนี่ยเป็นยี่ห้อนี้เลยมีมอกมีอะไรอยู่ครบปกติผมเดินดูให้รอบคันนั่นแหละก็ได้ของแท้มาเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกครับ คิว อาร์ code ยังมีอยู่เลยนะก็สีสวยแบบนี้ล้อแม็กสีสวยทั้งสองฝั่ง ภายในซุ้มล้อครับนะตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับนะสีสวยแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ด้านหน้ากันนะห้องผู้โดยสารครับนะเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ ปรับได้หกทิศทางนะ นี่เลยนะนี่สภาพที่สวยอย่างนี้นะครับนะไม่กองแกงนะครับนะแล้วก็ในส่วนของกระจกออโต้ฝั่งคนขับแล้วเรียบร้อยครับนะตรงนี้เป็น soft touch นะตรงนี้ก็เป็น soft touch เหมือนกันนะครับก็ สามารถพักแขนแล้วนั่งสบายได้นะสวยๆอย่างนี้เลยออโต้ฝั่งคนขับครับ central lock ให้แล้วเรียบร้อยตรงนี้ครับมีหมวดล็อกความเร็วลงที่ลาดชันให้แล้วเรียบร้อยกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับ auto run ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับหมวดการล้อฟรีมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันพวงมาลัย multifunction ครับนะสีสวยอย่างนี้เลยนะครับนี่แจ่มไหมแล้วก็ของเขาครับ มีกล้องบันทึกด้านหน้าครับนะของแท้จาก isuzu ให้แล้วเรียบร้อยนะกระจกตัดแสงครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันแอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งตัวแดชบอร์ดครับไม่มีรอยของแดดเลียเลยคอนโซลด้านหน้าจุดวางพระจุดวางจุดโทรศัพท์อะไรต่างๆนี้ไม่มีนะครับนะสีสวยแบบนี้แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหน้าก็แบบนี้เลยนะครับเป็นทรงซิกแพคไม่ขาดไม่ยุบตัว นี่เลยนะครับนะใครอยากได้คันนี้ติดต่อมานะครับนะติดต่อมา โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเวลาสตาร์ทกันนะครับนะ โอ้โหเสียงเครื่อง isuzu นะ บอกเลยว่าแจ่มๆนะครับนะโอเค ขออนุญาตปิดประตูก่อนละกันนะครับนะอืบ อ่านะ นี่เลยเขาก็มีกล้องบันทึกด้านหน้าให้แล้วเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เป็นกล้องเป็นกระจกตัดแสงบวกกับกล้องบันทึกด้านหน้าครับนะ เป็นของแท้จาก isuzu แล้วเรียบร้อยครับนะ ก็แบบนี้เลยนะครับนะ สามารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติครับ สตาร์ทรถปุ๊บมันเริ่มบันทึกเลยนะครับ memory card มีมาให้แล้วเรียบร้อย ในความละเอียดของเขาคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี ครับนะ สามสิบ เฟรมต่อวินาที เขาก็มีมาให้เป็นตัว เอช ดี อาร์ แล้วเรียบร้อยครับนะ ก็แจ่มๆแบบนี้เลยนะครับนะ อ่า นะ ตัวเลนบอกเลยว่าเขาตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ก็สามารถหมุนได้นะ หมุนได้นะครับนะ อ่า ตั้งได้นะ อ่า ระดับสายตาครับ แล้วก็ระบบนี้ตัดแสง auto แล้วเรียบร้อย หน้าจอ Navigator ครับนะ มีมาให้แล้วเรียบร้อย สามารถเชื่อมต่อได้ นี่ ยู เอส บี นะ ได้เหมือนกันนะ นี่นะ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ครับนะ เอช ดี เอ็ม ไอ iPod ครับ Disc เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ครับนะ Home นะครับนะ ก็สีสวยแบบนี้เลย ถ้าใครอยากได้ก็แค่ติดต่อมานะครับ ตรงนี้ครับนะ นะเจมๆขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อ่า อันนี้เป็น Cruise Control นะ Cruise Control ล็อกความเร็วนะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ แป๊บหนึ่งผมลองกดเล่นแป๊บหนึ่งก่อนในหมวดต่างๆนะ อ๋อ นะ Paddle Shift อ่า กดมา อ๋อ อยู่นี่นะ อยู่ตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดเลื่อนมาดูครับนะ นี่แสดงที่ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนะ แดชบอร์ดสวยๆ ส่วนใครอยากเอาพระมาวางนะ ผมไม่แนะนำนะ เดี๋ยวคอนโซลเขาเสียนะครับนะ ตัวนี้ก็นี่เลยนะครับนะ ให้ผมแกะให้ดูนะครับนะ นี่สามารถเอาพระมาวางได้ แต่รถของผมแต่ก่อนผมขับ ดีแม็ก ผมเอาไอ้จีบอลตอนที่ผมบวชนะ เอามาวางไว้ก่อน แล้วก็เอาพระมาวางข้างบนตรงนี้นะ ก็สวยๆครับนะเก็บของได้นะครับนะ ก็ไม่ต้องมาวางตรงนี้ครับ เสียคอนโซลหมดนะ ก็สวยๆแบบนี้เลย โอเคไหมประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ไฟสามารถใช้งานได้ปกติ อันนี้ถุงยังไม่แกะเลยนะ อ่า ฝั่งที่บังแดดคนขับครับนะ ตรงนี้มีกระจกให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ก็สวยๆ ตรงนี้ก็นี่ครับจอของเขา มีลำโพงให้นะ ลำโพงซ้ายขวาเลยนะครับ เวลาเก็บครับนะ ก็พับขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่พับขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะระดับแรกก่อนเลยครับนะดูฝากระโปรงก่อนนะครับ ลูกค้าชอบดูฝากระโปรงนะครับ ก็หัวน็อตที่คมกริบแบบนี้เลยนะ ไล่ขึ้นมานะสันเหลี่ยมจุดพับเวลาเกิดอุบัติเหตุครับนะ ตรงนี้คืออะไรนะ ลูกค้าชอบถามทำไมเขาไม่ทำแบบแบบอันเดียวกันหมดเลยนะ คือมันเป็นมาตรฐานของเขานะ เวลาโดนชนนะ ฝากระโปรงจะพับเป็นตัว วี เคยเห็นไหม เพื่ออะไรนะ เพื่อไม่ให้ฝากระโปรงครับนะ กระแทกคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะ เป็นระบบ safety ของเขา เป็นจุดพับของฝากระโปรงครับ มีทั้งสองฝั่งนะ เวลาชนหนักชนอะไรมาครับ ฝากระโปรงเขาจะพับเป็นตัว V อย่างนี้เลยนะครับนะ อ่า เป็นตัว V อย่างนี้เลยนะครับ ก็นี่นะความปลอดภัยเขามีมาให้นะ อ่าทุกคันต้องมีนะจุด mid arc จุดอะไรอยู่ครบครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยก็ปกติอยู่แล้วนะ เป็นตัวจุดล็อกตัวรับกับแรงกระแทกครับคำเตือนอะไรต่างๆสติกเกอร์อยู่ครบปกติครับ อย่างนี้เลยครับ แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดแน่นอนครับ แล้วก็ในส่วนของตัว แบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับ ไม่จำเป็นต้องรอ สอง ปีนะ แล้วก็ค่า ที ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ สี่สูบ สิบหก วาล์วเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะครับ เป็น Blue Power นะครับนะก็สีสวยอย่างนี้เลยครับ บอกเลยว่าแจ่มมาก ใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมาครับนะ สวยๆนะคานหน้าหม้อน้ำครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะ แล้วก็ในตัวของกองอะไรต่างๆครับ อยู่ในสภาพดีเลยนะครับ นี่นะ อยู่ในสภาพดีเลยครับ ให้ดูก่อน ไม่รู้ว่าเห็นเห็นหม้อน้ำไหม อินเตอร์เขาอยู่นี่นะ อินเตอร์เขาอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เขาเป็น common rail นะ นี่โบ common rail เขาอยู่นี่นะ อ่า จากกองมาปุ๊บเรามาเข้านี่นะ อ่า ไม่ใช่ว่า หนึ่งจุดเก้า ไม่มีโบนะ มีโบนะครับนะ เป็นโบ หนึ่งจุดเก้า เขาเรียกเขาเรียก common rail นะครับนะ ก็เพิ่มอัตราการเร่งนะครับนะแล้วก็มีตัวในของหม้อน้ำสองชั้นครับนะ นั่นน่าน่าจะเป็นระบายของตัวอินเตอร์นะครับนะ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ใครเป็นสาวก isuzu เขาจะรู้ดีนะครับนะเขาจะรู้ดี อ่าสีสวยแบบนี้เลยนะครับ อ่า สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยครับน่าจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ วันนี้แมนน้อยก็ขอกล่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ